สวัสดีค่ะ วันนี้มดก็จะมาประชาสัมพันธ์บอกกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากปลดหนี้อยากมีรายได้เพิ่ม อยากหารายได้ที่ทำคู่กับงานประจำนะคะ ธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคย เห็นผ่านหูผ่านตากับธุรกิจอินดีมแล้ว แต่ยังไม่รู้ข้อมูลยังไม่ทราบข้อมูลนะคะ วันนี้คุณโอสุมิตรบุญชัยจะมา OPP แผนรายได้ของธุรกิจอินดีมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทราบอย่างราย ละเอียดขั้นตอนทุกอย่าง มีทั้ง โรงงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัท และแผนรายได้ ว่าธุรกิจอินดีมทำไม ถึงมีผู้ประสบความสำเร็จไว และทำไมถึงได้ สร้างเงินล้านได้ภายในระยะเวลาที่สั้นนะคะ ธุรกิจอินดีมทำง่าย ตอบโจทย์มากในยุควิกฤตนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจกำลังมองหาอยู่ และ อยากรู้ข้อมูลของธุรกิจอินดีมทักแชทมดมาได้นะคะ มดจะส่งลิงก์ให้เข้าไปเรียนรู้กับคุณโอ คุณโอทำธุรกิจอินดีมมาแล้ว 3 ปีนะคะ ตอนนี้รับรายได้แล้ว 23 ล้านบาท แล้วคุณโอก็จะมาเป็นโค้ชมาเป็นผู้ดูแลเราสมาชิกทุกคนที่เข้ามาทำธุรกิจอินดีม คุณโอจะเป็นเครื่องมือให้สมาชิกทุกคนประสบความสำเร็จเหมือนท่านนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ทักแชทมดมาค่ะ มดจะส่งลิงก์ให้นะคะ เราเรียนรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ เราอยากพลิกชีวิตเราก็ต้อง เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองของตัวเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ